มาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่ลงเตะในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ในคืนวันเสาร์ที่ สิบห้า สิงหาคม หกสิบสาม ที่ผ่านมา และตอนนี้เราก็ได้ทีมที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศครบแล้ว เราไปติดตามกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี สำหรับคืนวันเสาร์ที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย มีลงเตะเพียงหนึ่งคู่นะครับ เป็นโอลิมปิกลียงที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลปรากฏว่าโอลิมปิกลียงเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งทำให้ลียงเข้ารอบรองชนะเลิศได้เป็นผลสำเร็จ ตอนนี้เราก็ได้ทีมที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศครบ สี่ ทีมแล้วนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ เปแอสเชจากฝรั่งเศสจะไปพบกับอาร์เบไลป์ซิกทีมจากเยอรมัน และบาเยิร์นมิวนิกทีมจากเยอรมัน ก็จะไปพบกับโอลิมปิกลียงจากฝรั่งเศส ซึ่งมีทีมจากเยอรมัน สอง ทีม และทีมจากฝรั่งเศส สอง ทีมที่ผ่านเข้ารอบนี้นะครับ และเราก็จะติดตามโปรแกรมรอบรองชนะเลิศในนัดต่อๆไป แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ